กราบสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ <coughs> ในช่องยโสธาราศิริภาประภากร วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระมหาสาวกท่านหนึ่ง <coughs> ที่ยินดีในจีวรของตนเอง แม้นเป็นจีวรที่เศร้าหมอง ก็มีจิตประภัสสรผ่องใส มีความยินดี เรื่องนี้น่าศึกษาอย่างไรบ้าง และท่านเองเป็นใคร จนท่านได้รับการยกย่อง และได้เป็นหนึ่งในพระเอทัคคะในด้านผู้ยินดีในจีวรเศร้าหมอง เรามาศึกษาประวัติของท่านพระโมฆราชเถระ ชื่อเพราะจังนะคะ ฟังแล้วรู้สึกเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้มียศใหญ่ในยุคนั้นสมัยนั้น พระโมฆราชเถระ เกิดท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์แห่งกรุงสาวัตถี แคว้นโกศล ซึ่งในสมัยพุทธกาลมีพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นกษัตริย์ปกครอง เมืองโมฆราช ปกครอง เมื่อโมฆราชมานพมีอายุควรแก่การศึกษาร่ำเรียนอ่านเขียน ในศิลปวิทยาตามธรรมเนียมพราหมณ์แต่เดิม บิดาได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์พาวรี ผู้เป็นปุโรหิต ปุโรหิตคือตำแหน่งพราหมณ์ที่เป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในนิติได้แก่ไม่ว่าในเรื่องของกฎหมาย ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณีนั่นเอง ท่านพราหมณ์ภาวรี ท่านเป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในเวลาต่อมา เมื่อพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในชีวิตการครองเรือน จึงกราบทูลลาพระเจ้าประเสนทิโกศลออกบวชเป็นชลิต ชลิตเนี่ย หรือชฎิลเนี่ย คือนักบวชนะคะ ผู้มุ่นหรือขมวด ผมให้เป็นมวยสูงแบบชฎา เป็นพราหมณ์หรือเป็นพรตพวกหนึ่งที่เราเรียกว่าฤาษี แม้นจะออกบวช เป็นชฎิล แต่คนทั้งหลายยังเรียกนามว่าพราหมณ์พาวรีอยู่ ท่านได้ออกบวชเป็นชฎิล บำเพ็ญพรตตามประเพณีพราหมณ์ ตั้งตัวเป็นอาจารย์ใหญ่ รับหน้าที่จะอบรมสั่งสอนไตรเพท เรามาดูไตรเพท คือชื่อคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ มีสามคัมภีร์ อธิบายไว้แล้วในประวัติพระอัญญาโกณฑัญญะ แก่สานุศิษย์โดยทั่วไป โดยตั้งสำนักอยู่ริมแม่น้ำ โคทาวรี ระหว่างแคว้น อัสสกะ แคว้นอัสสกะคือ ตั้งอยู่ลุ่มแม่น้ำโคทาวรี นะคะ หรือแม่น้ำโคทาวรี เมืองหลวง กรุงโปตลี นะคะ และแคว้น อาลกะ ซึ่งโมคราชมานพ พร้อมกับเพื่อนศิษย์อีกหลายคนต่างออกบวช ชฎิลตามผู้เป็นอาจารย์ ด้วย เมื่อได้ยินข่าวการตรัสรู้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรง เดินทางมา เผยแผ่ พระสัทธรรมเทศนา สั่งสอนเหล่าเวไนยสัตว์ จนมีผู้เลื่อมใส ศรัทธาออกบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก พราหมณ์ภาวรีบังเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ของพระพุทธเจ้า จึงตั้งปัญหาขึ้น สิบหก หมวด ให้ศิษย์เอก สิบหก คน นำไปกราบทูลพระบรมศาสดา ขณะประทับ ณ ปาสาณเจดีย์ แคว้นมคธ ศิษย์เอกทั้ง สิบหก คน ของพราหมณ์ภาวรี มีรายชื่อ นะคะ ดังนี้คือ ติสะเมเตยะ ปุณณกะ เมตคู โทติกะ อุปสีวะ นันทกะ เหมกะ โตเทยะ กัปปะ ชตุ กัลนี พันธราวุธะ อุทยะ โปสละ ปิงคิยะ และ โมคราช โมคราชนะ โมคราชนะคะ และ อาชิตะผู้เป็นหัวหน้า ในบรรดาศิษย์เอกของพราหมณ์ภาวรีนั้น โมคราชมานพได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสติปัญญาดีกว่าผู้อื่น และต้องการจะทูลถามปัญญาธรรมเป็นลำดับแรก แต่เปิดโอกาสให้อชิตมานพผู้เป็นหัวหน้าได้ถามก่อน ครั้งจะถามเป็นลำดับที่สอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสถาม ได้ตรัสห้ามไว้ ครั้ง มานพอื่นๆ ทูลถามปัญหาไปได้แปดคน โมคราชมานพประสงค์จะถามเป็นลำดับที่เก้า แต่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงห้ามไว้อีก ในที่สุดจึงมีโอกาสทูลถามเป็นลำดับสุดท้ายคือลำดับที่สิบหก ข้าแต่ องค์สัพพัญญู โลกนี้ก็ดี โลกอื่นก็ดี พรหมโลกกับเทวโลกก็ดี ย่อมไม่มีผู้ใดทราบ ความเห็น หรือมีความหยั่งรู้เท่ากับพระองค์ ด้วยเหตุนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจึงขอถามพระองค์ ผู้มีพระปรีชาญาณ เห็นล่วงรู้เกินกว่าสามัญชนทั้งปวง ว่า ข้าพระพุทธเจ้าควรจะพิจารณาโลกอย่างไร มัจจุราชคือความตาย จึงจะไม่ทันแลเห็น คือจะไม่ตามมาทัน เพราะ เจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า ดูก่อนโมคราช เธอจงมีสติ พิจารณาดูโลกด้วยความว่างเปล่า ไม่ยึดติดในอัตตาความเป็นตัวตน ถอนทิฏฐิความเห็นว่าตัวเราเป็นของเราเสียทุกเมื่อเถิด เมื่อยึดถือในอัตตาความไม่ใช่ตัวตน เธอจะ ล่วงมัจจุราช ได้ด้วยอุบายนี้ เธอจงพิจารณาเห็นโลกอย่างนี้ และมัจจุราชคือความตาย จึงไม่แลเห็น เมื่อได้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสปัญหาธรรมทั้งสิบหกหมวด เหล่ามานพทั้งสิบห้ารวมทั้งโมฆราชมานพต่างได้บรรลุธรรมวิเศษ เป็นพระอรหันต์สิ้นสวะกิเลส เว้นแต่ปิงคยมานพเพียงผู้เดียวที่สำเร็จเพียงญาณ เห็นในธรรม ด้วย มัวคิดถึงแต่ อาจารย์ พราหมณ์ ภาวรี ผู้เป็นลุง จากนั้น มานพทั้งสิบหกต่างทูลขออุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่างได้เป็น ภิกษุในพระพุทธศาสนา พร้อมบาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยบุญญฤทธิ์ คือเกิดผลบุญอันเคยสั่งสมไว้แล้วในอดีตชาติ ครั้งบวชแล้วพระปิง ขยะได้กราบทูลลากลับไปแสดงธรรมแก่พราหมณ์ภาวรี ตามที่พระบรมศาสดาทรงแก้ปัญหาทั้งสิบหกข้อ ส่งผลให้ผู้เป็นอาจารย์ บรรลุธรรม ในชั้นเสขภูมิ ชั้นเสขภูมิคือผู้ที่ยังต้องศึกษาธรรมต่อไป จนกว่าสำเร็จพระอรหันต์ นะคะ คือได้แก่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี ส่วนพระอเสขะคือผู้ที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว เพราะศึกษาเสร็จสิ้นได้แก่พระอรหันต์เป็นต้น พระโมฆราชเถระมหาสาวกได้เป็นกำลังสำคัญ ผู้หนึ่งในการเผยแผ่คำสอน ช่วยแบ่งเบาภาระ ของพระพุทธเจ้า และพระธรรมเสนาบดีทั้งสอง ประกอบกับปฏิบัติตน เป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษดำรงตน ผู้เคร่งครัด ใช้สอยเฉพาะผ้าบังสกุลจีวรที่ปนหรือเศร้าหมองด้วยปัจจัยสามประการ ได้แก่ ปอนหรือเศร้าหมองด้วยผ้า ปอนหรือเศร้าหมอง ด้วยด้าย ปอนหรือเศร้าหมองด้วยย้อม จึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่ามีความเป็นเลิศกว่าภิกษุ ทั้งหลาย เป็นผู้ได้รับเอทัคคะ ในด้านผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง คู่กับพระกีสาโคตมีเถรี เอทัคคะในด้านผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง นั่นเอง ด้วยบุญกุศล อันข้าพเจ้า ได้เผยแผ่ ประวัติ ของ พระ โมฆราช เถระ ด้วยอานิสงส์และผลบุญนี้ จงนำมาซึ่ง ความสุข ความสำเร็จ ในลาภผลพูนทวี ได้สร้างบุญบารมีตลอด เป็นผู้ไม่จน เป็นผู้ไม่อับเฉา เป็นผู้ไม่อาภัพ เป็นผู้ไม่โดดเดี่ยว เป็นผู้สำราญ เป็นผู้มีความสุข เป็นผู้อยู่ในฐานะอันประเสริฐ เป็นผู้ได้รับของประณีตชั้นเลิศ เป็นผู้ได้รับอิสริยยศสูงสุดในแผ่นดิน เป็นผู้ได้อริยทรัพย์และทรัพย์ในแผ่นดิน เป็นผู้ได้สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ บังเกิดทันตาเห็น แม้นผู้ได้เข้ามารับชม รับฟัง ก็ได้ผลพลอยแห่งบุญนิธิ ทั่วหน้า ขอเจริญธรรม และขอทุกท่าน ได้รับพลังบุญจากการบำเพ็ญบุญวาสนาบารมีของพระโมฆราชเถระ ทั่วหน้า กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ